สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องขนมแคมปัสดราก้อนบอล รู้สึกดีใจมากที่ผมซื้อมาเป็นแพ็คเลย มาดูกันนะ กล่องแรก ขยี้ขยี้ครับเดี๋ยวมันก็หลุด ได้โงกุล โอ้ตัวนี้มีแล้ว กล่องที่สองครับ ก็ได้โงกุลครับ ตาปล่อยพลังขึ้นต่อ กล่องสามของเบจิต้า ได้โงกุลอะ ได้โงกุลเนี่ยโอ้โห จอมมารบู ที่ไปแล้วเนี่ยโงกุลแน่เลย โงกุลซุปเปอร์ไซย่าทรี อยู่ด้านหลัง กับทูพลัง 9,000 กล่องซิล เซลนี่ก็ยังไม่มีเนี่ย ตัวที่เปิดได้เนี่ยผมมีแล้วทั้งนั้นเลย เลนเด้โอ้โหตัวนี้ผมมีโคตรเยอะเลยครับ มาต่อไปเลย นะแข็งแรง ตัวอะไรเอ่ย ฟิสเซอร์ ร่างแรกเลยเนี่ยพลัง 7,000 นี่ก็มีแล้ว โอ้โหดูแล้วลำบากมากสำหรับคนที่ ผู้ที่เปิดซื้อมาเยอะเนี่ยว่าจะได้ตัวใหม่นี่ยากมากผมซื้อโอ้จริงๆทางนี้ผมก็มีแล้ว มาต่อไปอ่ะของคลัง แคมปัส เปิดจากยิงตอนใหม่ โอ้โห เวจิต้านี่มีนะครับ กล่องเซลล์ เล็ก ไปที่เอง ปิวไปแล้ว โน่นเลย ฮะ โล่งอ๋อ ได้โกหัง เวจิต้า เนี่ยน่าจะของดี ของแข็งของดี ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร อ๋อ คุณดาดิสแล้วก็โกคังล่างเด็กมีแล้วครับโอ้โหได้ตัวใหม่นิดเดียวเอง ยอดมากถังเตก กล้อง มาหน่อย กล้องต่อไปครับ เฮ้ย ปรับแสงก่อน ตัวที่ได้ก็คือ โอ้คุณสุริยาทูกับทีแล้วก็ลังแรก มีแดงสีดาว โอ้กล่องสุดท้ายครับโอ้โห นี่ไปซื้อกล่องที่มีของดำดีกว่าอีกเนี่ย ผมซื้อ2ทีแล้วเนี่ยในโงกุล ที่มีพลังสูงสุดตัวสุดท้ายตัวอะไรเอ่ย บัง โอ้โหมีแล้ว สรุป โอ้โหหมดนี้ผมไม่ได้ของดีเลยนอกจากซูเปอร์ไซยาที2กล่องเนี่ย ทั้งหมดนี้ครับผมที่ผมได้มา ที่ชอบมีแค่ซูเปอร์ไซยา3เพราะตัวอื่นผมมีเก็บหมดแล้วเนี่ย เดนเดมีแล้วเดนจินทังก็มีแล้วบังมีแล้ว ทั้งกับวิจิต้าก็มีแล้ววิเซอร์รางนี่ก็มีแล้วโอฮังก็มีแล้วอันนี้เพิ่งได้มาไม่นานเนี่ยมงกุฎนี้ผมก็มีแล้วลงวันนี้เลย ที่ได้มาตรงไหนมีแค่2ตัวเองนะเนี่ย โอ้โหยอดเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาทำภาค2ครับ